สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดงานนี้โดนเขาแล้ว ตบปากพลังประชารัฐ พูดได้ไม่อายปาก ประชาชนถล่มยับ โทษแต่คนอื่น ไม่เคยโทษตัวเองเลย เด็กพลังประชารัฐซัด หมูไข่แพง เพราะแก๊งการเมืองเก่า บริหารสองกระทรวง โดยเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสัณหพจน์ สุขศรีเมือง สสนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ ได้กล่าวว่า จากกรณีเนื้อหมูราคาแพงขึ้น สาเหตุจากการเกิดโรคระบาดในสุกร ซึ่งถูกปล่อยปละละเลย ไม่ได้รับการแก้ไขมากกว่า สอง ปี ส่งผลกระทบให้เกษตรกร ผู้เลี้ยงรายย่อยขาดทุน จนเลิกเลี้ยง เหลือเพียงผู้เลี้ยงรายใหญ่ไม่กี่ราย ทำให้ประชาชนต้องแบกรับภาระค่าครองชีพสูงขึ้น แต่กระทรวงที่รับผิดชอบโดยตรง กลับเสนอวิธีแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ จัดโครงการเนื้อหมูราคาถูก ไล่ตรวจฟาร์มสุกร ทั้งที่อาจทราบข้อมูลการระบาดของโรคมากกว่า สอง ปีแล้ว นายสัณหพจน์กล่าวอีกว่า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจรัฐบาล ได้ใช้กลไกการบริหารผ่านกระทรวงการคลัง โดยใช้นโยบายลดค่าครองชีพให้กับประชาชน ฟื้นฟูเศรษฐกิจผ่านโครงการคนละครึ่ง ทั้งสามระยะ สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศเกินกว่า สองจุดสองสาม แสนล้านบาท โดยรัฐได้ช่วยเหลือประชาชน ลดค่าครองชีพ ผ่านการใช้จ่ายในโครงการ ถึงกว่า หนึ่งจุดศูนย์เก้า แสนล้านบาท ส่วนกระทรวงแรงงานช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ผ่านสำนักงานประกันสังคม เพื่อเงินเยียวยาผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด กว่า สิบสอง ล้านคน เป็นเงินกว่า แปดจุดแปดเจ็ด หมื่นล้านบาท นายจ้างและผู้ประกอบการ กว่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ราย รวมเป็นเงิน กว่า หนึ่งจุดสองเจ็ด หมื่นล้านบาท ทำให้เกิดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอีกกว่า หนึ่งแสนล้านบาท เช่นเดียวกับกระทรวงศึกษาธิการ ที่ช่วยเหลือแบ่งเบาลดภาระของผู้ปกครองนักเรียนกว่า สิบเอ็ด ล้านคน เป็นงบประมาณกว่า สองจุดสอง หมื่นล้านบาท นายสัณหพจน์กล่าวว่าทราบว่ามีกลุ่มการเมืองเก่าแก่กลุ่มหนึ่งและผู้ต้องหาคดีอาญาออกมากล่าวอ้างถึงพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลว่าไม่สามารถบริหารเศรษฐกิจให้ดีขึ้นได้และไม่สามารถทำตามนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ต้องชี้แจงว่าที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐประนีประนอมให้โอกาสและความเชื่อมั่นในการบริหารกระทรวงที่เป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจของประเทศกับกลุ่มพรรคการเมืองนี้แต่พบความล้มเหลวทางการบริหารไม่สามารถทำงานได้ตามเป้าหมายใช้กลไกที่เอื้อต่อนายทุนรายใหญ่เช่นกรณีหมูแพงเกษตรกรรายย่อยไม่ได้รับประโยชน์เพราะขาดทุนจากโรคระบาดและค่าอาหารสัตว์จนต้องเลิกเลี้ยงที่ผ่านมาแม้จะมีการกล่าวอ้างว่าสินค้าเกษตรเช่นปาล์มน้ำมันยางพาราข้าวโพดมันสำปะหลังราคาสูงขึ้นแต่ความเป็นจริงเกษตรกรรายย่อยไม่ได้รับประโยชน์เพราะต้องแบกรับภาระต้นทุนค่าปุ๋ยที่แพงขึ้นทำให้ทุกวันนี้มีเฉพาะรายใหญ่เท่านั้นที่ได้ประโยชน์และล่าสุดสมาคมการค้าผู้ค้าไข่ไก่ไทยแจ้งปรับขึ้นราคาไข่ไก่อีกฟองละ ยี่สิบ สตางค์หรือ หก บาทต่อแผง เช่นเดียวกับราคาอาหารสัตว์ซึ่งมีแนวโน้มปรับขึ้นอีก หกถึงเก้า บาทต่อกิโลกรัม จะเห็นได้ว่าผู้บริหารสองกระทรวงหลักที่มีหน้าที่ดูแลสินค้าเกษตรไร้ประสิทธิภาพในการทำงานและส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรที่มีต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเช่นเดียวกับที่พี่น้องประชาชนที่ต้องแบกรับค่าครองชีพสูงขึ้นโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นคงไม่ได้ด่าทักษิณใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้มันเริ่มกัดกันกับประชาธิปัตย์แล้วซึ่งตัวเองพามาเป็นแท้ๆถ้ารับไม่ได้ดูแลไม่ได้นายกก็ควรออกไปซะไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนเลยนะทั้งคณะเลยชอบพูดดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นไม่เคยยอมรับว่าเป็นความผิดของตัวเองอยู่มาเจ็ดปีเต็มโทษคนเก่ากระจอกชิบหายเลย เจ็ดถึงแปด ปีไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยนะรวมทั้งสมองด้วยพวกคุณอยู่มากี่ชาติแล้วโยนความผิดให้คนนั้นคนนี้ไม่มีปัญญาแก้ก็ออกไปให้หมดให้คนรุ่นใหม่มาทำกันบ้างแปดปีแล้วนะบริหารประเทศล้มเหลวยังหน้าด้านอยู่กันอีกอยู่มาจะแปดปีแล้วยังโทษคนอื่นอีกมีแต่คนที่ต้องมาบริหารต่อนี่แหละที่ต้องมาเก็บขี้เก็บเยี่ยวที่รัฐบาลชุดนี้ทำเอาไว้ทุเรศสิ้นดี เหนื่อยจริงๆ ความผิดของคนอื่นเท่าภูเขา ความคิดของตัวเองเท่าเส้นผม เหมาะกับพรรคนี้จริงๆนะ วิบากกรรมของประยุทธ์อาจจบไม่สวย ฟันธงรัฐบาลประยุทธ์อยู่ไม่ครบสี่ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีแห่งการแจกกล้วย ลิงเป็นใหญ่ ขี่คอรัฐบาลประยุทธ์ เข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ก่อนจะครบวาระสี่ปีในเดือนมีนาคมปี หกหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงมีความหมายสำคัญ ชี้ขาดว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา จะประคองรัฐนาวาไปถึงฝั่งเส้นชัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจะอับปางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย พ่อบ้านคนสำคัญในพรรคแกนนำฝ่ายค้าน ได้เริ่มต้นวิเคราะห์ปัญหารัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ายังต้องเจอวิบากกรรมอีกหลายอย่าง หนึ่ง เรื่องของการบริหารงานของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ ยังมุ่งเน้นการช่วยเหลือด้านเงิน แต่แทนที่รัฐบาลจะเริ่มช่วยเหลือด้านโครงสร้าง บางเรื่องที่จำเป็นแล้ว มิใช่ว่าเอาปลามาให้ ต้องแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม จะใช้วิธีให้เงินให้ทองอย่างเดียวไม่ได้แล้ว สอง ปัญหาพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งเรายังเชื่อว่ารวมกันอยู่ด้วยภายใต้ผลประโยชน์ เมื่ออยู่ด้วยกันมานาน เริ่มเบื่อกันแล้ว ก็พร้อมแตกหักกันได้ ที่จะชี้ให้เห็นคือ การเลือกตั้งซ่อมสสในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์ ก็ส่งผู้สมัครจะเกิดความขัดแย้งกัน สาม ปัญหาสภาล่มก็เป็นเรื่องใหญ่ วันนี้รัฐบาลไม่สามารถทำให้สภาเดินหน้าไปด้วยความราบรื่นได้ เมื่อสภาเดินหน้าลำบาก สสฝ่ายรัฐบาลไม่สามารถรักษาองค์ประชุมไว้ได้เลย เมื่อสภาเดินหน้าลำบาก การทำงานที่สำคัญต่างๆ ไม่ว่าเรื่องการผ่านร่างกฎหมายสำคัญสำคัญ เริ่มมีปัญหาไม่ได้ผ่านง่ายๆ ดังนั้น สองสาม เรื่องที่บอกมา ไม่ได้ผ่านง่ายๆ เป็นอุปสรรคโดยเฉพาะกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ถ้ากฎหมายสองฉบับนี้มีผลบังคับใช้ทันที จะเป็นตัวเร่งให้มีการเลือกตั้งเร็วขึ้น ตามกติกาใหม่ แม้คำว่าผลประโยชน์จะยังค้ำคออยู่ แต่พ่อบ้านเพื่อไทย เชื่อว่ารอยร้าวในพรรครัฐบาลจะยิ่งเยอะขึ้น พรรคร่วมรัฐบาลอยู่กันมาสามปีกว่า เวลาพอสมควรแล้ว เหมือนจะไม่ทนกันแล้วเพราะกระทบกระทั่งกันมานานแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ต้องประคับประคอง หวานอมขมกลืนไปด้วยกัน แต่ถ้ารัฐบาลยังฝืนสังขารลากรัฐนาวาให้ถึงฝั่ง คุณประเสริฐบอกแผนฝ่ายค้านว่าจะมีการยื่นอภิปรายทั่วไป ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ชี้ให้เห็นถึงปัญหาและให้ข้อเสนอแนะรัฐบาล โดยไม่ลงมติ ฝ่ายค้านจะยื่นหลังปีใหม่ หลังจากนั้นถ้าอยู่ได้อีก ต้องยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แต่บทเรียนของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวที่แล้ว เพิ่งเห็นครั้งแรกที่มีข่าวอื้อฉาวเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทอง ผมเป็นสสมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อยู่มา ยี่สิบ กว่าปี เพิ่งมีคราวที่แล้วที่ก่อนโหวตต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทองกัน ที่สำคัญคือยังมีภาพของสภาล่ม สภาเดินหน้าลำบาก การจะยุบสภาต้องดูว่าไม่ผ่านกฎหมายการเงินคือ กฎหมายงบประมาณ สอง เรื่องสภามีข้อขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรง ขัดแย้งกับฝ่ายบริหารและ สาม สภาเดินหน้าไม่ได้ ประชุมกี่ทีก็ล่ม หรืออย่างน้อย เดือนหนึ่ง ล่มสองครั้งก็เจ๊งแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จึงเป็นวิบากกรรมของประยุทธ์ และอาจจบไม่สวย ทั้งที่อยากอยู่ครบเทอม สองพันห้าร้อยสิบหก แต่มีไทม์ไลน์แบ่งคือเรื่องของการประชุมเอเปก และผ่านงบประมาณ คาดว่ารัฐบาลต้องพยายามไปให้ถึง และถ้าอ่านใจพรรคเล็กจะต้องมีการต่อรองจากพรรคเล็ก เพราะเมื่อรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแล้ว การดำรงสถานะของพรรคเล็กจะยากขึ้น พรรคเล็กจะต่อรอง ลิงต้องเป็นใหญ่ เป็นปีแห่งการแจกกล้วย เพราะถ้ารัฐบาลอยากจะอยู่ต่อ ก็ต้องแจกกล้วย โดยนอกจากนี้ได้ประเมินว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ครบ สี่ ปีแน่นอน เรามั่นใจว่าอย่างไรก็อยู่ไม่ครบ ส่วนพลเอกประยุทธ์จะลงยังไง เขาคงอยากอยู่นานที่สุด แต่สิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่ยุคคสช.จนมาถึงวันนี้ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศที่เป็นรูปธรรมเลย ทั้งปฏิรูปตำรวจ ปฏิรูปการเมือง การศึกษายังไม่มีเลย ตัวอย่างเช่น การปฏิรูปตำรวจ เจ็ด ปี ยังไม่จบเลย ทั้งที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้แล้ว จะต้องมีกฎหมายตำรวจภายในหนึ่งปี แต่นี่ผ่านมา สี่ ปีแล้ว กฎหมายตำรวจยังประชุมกันอยู่เลย ถามว่าปฏิรูปการเมืองดีขึ้นไหม ไม่ได้ดีขึ้นเลย การซื้อเสียงยังปรากฏไปทั่ว และหนักกว่าเก่า และคนที่ทำกลับเป็นฝ่ายที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เสียเอง เรื่ององค์กรอิสระก็ไม่ได้ชี้ให้เห็นว่าเป็นที่ไว้วางใจของประชาชน ประชาชนยังเคลือบแคลงสงสัยที่มาที่ไป มาจากยุคที่พลเอกประยุทธ์ตั้งทั้งนั้น และมีอะไรที่สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันในสมัยพลเอกประยุทธ์บ้าง โดยเมื่อถามถึงต้องได้เสียงเท่าไหร่ถึงจะปิดสวิตช์ประยุทธ์ได้ คุณประเสริฐยอมรับว่าต้องสู้อีกนาน ต้องได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง สมมุติเพื่อไทย สองร้อย เสียง ส่วนพรรคฝ่ายประชาธิปไตยรวมกันแล้ว น่าจะถึงครึ่งของสสแต่ยังขาดอีกร้อยกว่าเสียง ก็ต้องดูการเมืองว่า พรรคประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยจะเอาอย่างไร ก็ไม่พ้นสูตรนี้เพราะรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้ไปไปมามาพลเอกประยุทธ์วางแผนการสืบทอดอำนาจต่อ บ้านเมืองถึงมีปัญหา ถ้าเป็นธรรมประชาชนรอได้ คอยสี่ปี จะเอาคุณไม่เอาคุณก็แล้วแต่ แต่เมื่อเอาเปรียบทุกอย่างก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ พลเอกประยุทธ์อ้างกฎหมายฟังไม่ขึ้นหรอก ต้องเหนื่อย ต้องสู้อีกนาน แต่เราก็ไม่ยอม ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี